เอโชสวัสดีค่ะอะโอมี่คิวเรเตอร์จงยุนอาค่ะช่วงนี้มีประเด็นเรื่องสุขภาพกันเยอะเลยใช่ไหมคะช่วงนี้เราจะต้องใส่หน้ากากทำกิจกรรมทั้งวันทำให้แบคทีเรียนในปากและกลิ่นปากเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลมากๆเลยค่ะถ้าลองคิดว่าจะดูแลจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคำตอบก็คือแปรงฟันให้ดีนั่นเองค่ะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกับการแปรงฟันนั่นก็คือ การเลือกแปรงสีฟันและยาสีฟันที่ดีค่ะแต,น,ตน้ตนขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะนี่คืออโธมี่ออร่าแคร์กิฟเซตค่ะแม่ของฉันไม่รู้จักสินค้าอโธมี่เลยค่ะแต่แม่ใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันของอโธมี่อยู่ค่ะฉันตกใจเลยค่ะผู้ทำความสะอาดช่องปากของเรานั่นก็คืออโธมี่ออร่าแคร์กิฟเซตสงสัยแล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ จะแนะนำ a t o มี c t o ู c h b r u ให้ฟังก่อนนะคะแปรงสีฟันวินาทีละหนึ่งด้ามค่ะฉายานี้ได้มาเพราะแปรงสีฟันขายได้วินาทีละ1ด้ามค่ะประกอบไปด้วยผงทองคำบริสุทธิ์กว่า99.9%ในขนแปรงค่ะแต่เอาทองแพงๆมาใส่ในนี้ทำไมเนอะประสิทธิภาพของทองที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือความสามารถในการต่อต้านแบคทีเรียค่ะเป็นขนแปรงที่ป้องกันการเติบโตของแบคทีรีย ตอนที่เก็บแปรงสีฟันไว้ก็ช่วยป้องกันการแพร่ของแบคทีเรียนนั้นจึงสามารถใช้ได้อย่างวางใจได้เลยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ฉันถูกใจมากๆเลยละคะ่ะและอีกอย่างที่ฉันคำนึงถึงคุณภาพของแปรงสีฟันนั่นก็คือขนแปรงนั่นเองค่ะรู้สึกถึงความละเอียดอ่อนไหมคะปลายขนแปรงมีขนาดเพียง0.03ม mm, มซึ่งเล็กมากๆเลยเลยคะ่ะ อาจจะนึกไม่ออกเลยว่าขนาดประมาณไหนใช่ไหมคะเขาบอกว่าเรียวกว่าเส้นผม1ต่อสเท่าอีกคะ่ะเรียวขนาดนั้นเลยเลยะคะ่ะเศษอาหารหรือสิ่งสงกรปรกระหว่างซอกฟันจึงกำจัดได้อย่างสะอาดหมดจดเลยคะ่ะและสิ่งที่สำคัญพอๆกับผนแปรงก็คือด้ามจับคะ่ะด้ามจับผลิตด,ด้วย PCTG ซึ่งเป็นวัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนอกจากช่วยเรื่องสุขอ,อนามายัยและการต้านแบคทีเรียแล้ว หลังจากที่ใช้แล้วทิ้งก็ไร้กังวลเลยค่ะเพราะทำจากวัสดุที่ไม่เป็นพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะยุคนี้เราจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมให้มากๆค่ะซึ่งจุดนี้ก็ทำได้อย่างน่าพอใจมากสำหรับแปรงด้ามนี้ค่ะบางครั้งหากขนแปรงเรียวเล็กมากอาจจะอ่อนไม่ค่อยแข็งแรงซึ่งอาจจะทำความสะอาดสิ่งตกค้างระหว่างซอกฟันไม่หมดนะคะแต่ขนแปรงนี้มีความยืดหยุ่นมากค่ะเวลาแปรงฟันบางครั้งอาจจะมีเลือดออก แต่พอใช้สินค้าตัวนี้อาการเหล่านั้นลดลงมากเลยละคะ่ะซึ่งฉันถูกใจมากๆเลยขนาดมี2ขนาดนะคะฟันเรามีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะส่วนตัวแล้วฉันใช้แบบคอมแพค t ค,ค่ะซึ่งขนาดพอดีกับฉันเป๊ะเลยะคะ่ะและสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดของนี้ไม่พ้นเรื่องราคาค่ะราคาประมาณ35บาทต่อด้ามเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่รู้สึกอึดอัดใจที่จะซื้อเลยพอใจมากเลยค่ะทำไมถึงเป็นแปรงสีฟันวินาทีละหนึ่งด้ามแค่ลองใช้ดูก็รู้เลยค่ะสินค้าต่อไปที่จะแนะนำก็คือ a t o m y Toothpaste Plus ค่ะยาสีฟันที่ไม่มีรสเผ็ดซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ว่าใครก็ใช้ได้และชอบ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นก็คืออะโทมีทูตเพส์นั่นเองค่ะโอ้ใช้แล้วจะรู้สึกว่าส่วนประกอบอ่อนโยนมากลองดูสิคะมีพึ่งอ,อยู่ตรงนี้ค่ะมีอาร์เทเปลินซีเป็นส่วนประกอบที่ไม่มีอยู่ในโปรพลิสทั่วไปค่ะมีคุณสมบัติต้านมะเรง็งต้านแบคทีเรียต้านการอักเสบเป็นส่วนประกอบที่มีคุณสมบัติ ในการช่วยแก้ปัญหาที่เรากังวลในช่วงนี้โอ้เห็นแบบนี้แล้วฉันคิดเลยว่าเขาใส่ใจในส่วนประกอบจริงๆเลยค่ะรวมไปถึงส่วนประกอบที่ช่วยกำจัดกลิ่นปากอย่างสารสกัดจากชาเขียวไซลิทอลมดยอบและนี่มแมสติกด้วยค่ะและสารอื่นๆที่สามารถกลืนได้อย่างปลอดภัยคนที่ต้องการยาสีฟันที่อ่อนโยนฉันคิดว่าน่าจะชอบกันนะคะ แล้วราคาก็มีมิตรภาพมากๆเลยค่ะหลอดละประมาณ90กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่กำลังมองหายาสีฟันราคาเป็นมิตรให้คนในครอบครัวใช้ฉันอยากให้ลองไปใช้ดูนะคะสินค้าต่อไปนี้ที่ฉันจะแนะนำก็คือแปรงซอกฟันแบบด้ามค่ะเพื่อการแปรงฟันที่สะอาดสมบูรณ์หลายคนจึงนิยมใช้แปรงซอกฟันนี้ค่ะอันนี้ผลิตออกมาสขนาดเหมือนกันค่ะ 2S กับ 4S เลือกใช้ตามขนาดซอกฟันของเราเลยค่ะนอกจากขนาดแล้ว,ลวเรายังปรับรูปร่างได้อีกด้วยนะคะจากแนวตรงเราสามารถปรับลงมาได้นิดนึงค่ะให้เป็นรูปตัว L ได้นอกจากเราจะปรับปรุงรูปร่างให้ถนัดกับการใช้ของเราได้แล้วเพื่อสุขอนามัยเราสามารถใช้ฝา,าปิดมาเสียบไว้ตรงปลายด้ามก็จะสามารถปรับความยาวของแท่นได้ คนที่ต้องการดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีอยากให้ลองใช้เซตนี้กันดูนะคะผู้ดูแลช่องปากของทุกคนในครอบครัวออร่าแคร์กิฟเซตฉันได้แนะนำไปแล้วนะคะฉันพอใจกับราคามากๆเลยค่ะราคาอยู่ที่690บาทและยังสะสมคะแนนได้8,000 PV อีกด้วยค่ะได้ผลแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวอีกด้วยเลยค่ะ ในเซตนี้มีแปรงสีฟันสีด้ามยาสีฟันสองหลอดรวมไปถึงแปรงเศร้าฟันและชุดสำหรับพกพาค่ะมีหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะหาอะไรเป็นของขวัญเทศกาลดีถ้าให้เซตนี้เป็นของขวัญเขาจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะเป็นเซตที่ทุกคนในครอบครัวใช้ได้อ l l Care Gift Set เ,เพอจะถูกใจกันไหมคะ Atomic u r a t o r เจ้ายุนอาขอลาไปก่อนค่ะ